สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Heal Lami Channel ค่ะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์ตะวันตกกับอาจารย์มิมี่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีธนู หรือว่าท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายนจนถึง 21 ธันวาคมนะคะ ประจำเดือนเมษายนค่ะ ก่อนอื่นอาจารย์ก็ต้องขออภัยนะ ที่อาจารย์หายไป 2 เดือนนะคะ ไม่ได้ทำคลิปเดือนกุมภาพันธ์กับมีนาคม เนื่องจากอาจารย์เนี่ยป่วยนะคะ มีอาการทางระบบหายใจนิดนึง ก็เลยไม่สามารถที่จะใช้เสียงได้ อยากจะรักษาให้หายขาดนะคะ ถึงจะออกมาใช้เสียงอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้อาจารย์ก็หายเป็นปกติแล้วนะคะ ดีขึ้นมากๆแล้วนะ ก็มาดูกันค่ะว่าชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนเมษายน เดือนแห่งการต้อนรับปีใหม่ไทย เดือนแห่งสงกรานต์นะคะ เทศกาลที่ชื่นมื่นและยินดีของคนไทยเนาะ ดูซิในเดือนนี้ดวงชะตาของชาวธนูจะเป็นยังไงนะ เรามาเริ่มต้นที่ไพ่ทาโร่นะคะ อาจารย์เปิดได้ไพ่ The Hierophant The High Priestess นะคะ 4 ดาบ The Tower 5 ดาบ Forgive and Forget Twin Flame แล้วก็ Lonely นะไพ่ Oracle ส่วนในเรื่องของดวงดาวมาดูในกราฟดวงชะตานะคะ จะสังเกตว่าดวงดาวส่วนใหญ่ไปกระจุกตัวอยู่ทางฝั่งเรือนที่ 3 4 5 6เพราะฉะนั้นพลังงานของดวงดาวของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะไปเด่นชัดมากๆในเดือนเมษายนนี้ ในเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัว เกี่ยวข้องกับการงานที่เกี่ยวข้องกับการครีเอทีฟเนาะครอบครัวเด็กๆความสัมพันธ์นะต่างๆ รวมถึงปัญหาสุขภาพก็จะเกี่ยวข้องด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพูดทีละเรื่องเลยแล้วกันนะเรื่องที่1ก็คือ เรื่องการเงินก่อนนะคะ การเงินอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เด่นชัดนักสักเท่าไหร่เพราะว่าเดือนที่แล้วเป็นเดือนที่เด่นมากๆ เดือน2เดือนที่แล้วอ่ะเป็น2เดือนที่เด่นมากๆเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีธนูมาแล้วนะคะ ในเดือนเมษายนเนี้ยอาจจะไม่เด่นเท่าไหร่ละ เพราะตอนนี้ดาวศุกร์เขาจะย้ายเข้าสู่ในเรือนที่4ซึ่งเกี่ยวกับครอบครัวแทนนะคะ ในราศีมีน ทีนี้พอการเงินไม่เด่นชัดมากสักเท่าไหร่อาจจะไม่มีคือคำว่าไม่เด่นของอาจารย์เนี่ยหมายความว่าเรื่องโชคลาภก็อาจจะไม่ได้เป็นประเด็นหลักของคุณนะคะ ในเรื่องของ โชคลาภไม่ได้เป็นประเด็นหลัก ในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาทางการเงินก็อาจจะไม่ได้มีประเด็นหลักเช่นกัน เพราะว่าในเดือนที่แล้วหลายๆคนชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยมีเรื่องของโชคลาภเกิดขึ้นแล้วล่ะนะ ทีนี้เรื่องของการงานล่ะเขาจะเกิด New Moon นะคะ ก็คือพระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่ในเรือนที่1ในเรือน ราศีเมษเรือนที่ 5 ตั้งแต่วันที่1นะคะวันที่ 1 เมษายน New Moon ที่เกิดขึ้นในเรือนที่ 5 มันส่งผลให้คนที่ทำงานเกี่ยวกับครีเอทีฟงานสร้างสรรค์นะส่งผลดีมากๆหรืองานสายบันเทิงการจัดกิจกรรมนะได้รับการยอมรับนะคะแล้วพอหลังจากนั้นวันที่ 17 เมษายนก็จะเกิด full moon พระจันทร์เต็มดวงขึ้นในเรือนที่ 11เป็นคนที่มันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของคนที่ทำงานเกี่ยวกับสาธารณชนงานบันเทิงงานที่เกี่ยวกับสาธารณชนคนหมู่มากจะให้ผลดีกับคุณจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็น new moon หรือ full moon ในเดือนนี้นะ ดาวศุกร์พอย้ายเข้ามากุมกับดาวพฤหัสนะคะแล้วก็กุมกับเนปจูนส่งผลที่ดีสำหรับคนที่ทำงานในด้านของศิลปะการครีเอทีฟงานสร้างแรงบันดาลใจส่งผลที่ดีกับคุณมากๆในด้านความรักความสัมพันธ์ล่ะดาวศุกร์เขาก็จะย้ายเข้าในเรือนที่4ความสัมพันธ์ของคุณหลายๆคนจะมีความอ่อนไหวในความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดคนมีคู่หรือคนแค่คุยก็ตามนะแต่คุณจะรู้สึกมีความอ่อนไหวมากกว่าปกติด้วยตัวคุณเองอยู่แล้วนะคะแล้วก็คุณจะรู้สึกอยากอยู่บ้านมากขึ้นอยากอยู่กับครอบครัวมากขึ้นคือสบายใจที่ได้อยู่บ้านนะคนที่เป็นคนโสดถามว่ามีเกณฑ์สามารถเจอคู่ได้ไหมอาจารย์มองว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะเจอคู่แต่เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้อง เขาเรียกอยู่กับตัวเองหรือสานสัมพันธ์กับคนที่คุณมีอยู่ให้ดีนะคะเพราะว่ามันจะมีความรู้สึก sentimental ในความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นคนโสดอาจจะยังไม่เจอคู่ล่ะแต่ถ้าเป็นคนที่เป็นคนคุยอยู่แล้วนะคะก็อาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ forgive and forget การลืมการให้อภัยหรือการยกโทษบางสิ่งบางอย่างให้กันและกันให้ได้นะคะแล้วก็ก้าวต่อไปข้างหน้าได้บางครั้งคนที่คุณกำลังดีอยู่ด้วยนั้นอาจจะเป็น twin flame ไพ่ใบนี้ดีมากนะทางโหราศาสตร์ตะวันตกคู่ที่สูงที่สุดก็คือเรียกว่า twin flame คือไพ่ใบนี้เนาะคือ2ดวงจิตที่เป็นคู่กันมาทุกภพชาติเลยมาถึงชาติเนี้ยอาจจะเคยเจอเป็นสถานะอื่นกันมาก็ได้แต่คุณเกี่ยวพันกันมาในชาตินี้คุณเลือกมาแล้วว่าคุณเป็น twin flame ซึ่งกันและกันคุณเป็นคู่แท้ซึ่งกันและกันคือคู่ที่จะไม่จากกันแล้วนะคะเจอกันจะไม่มีทางจากกันแล้วรองลงมาจาก twin flame เราเรียกว่า soulmate soulmate จะแบ่งเป็น soulmate companion ก็คือคู่เกื้อกูลกับ soulmate karmic ก็คือคู่กรรมนั่นเองนะฮะรองลงมาก็คือคู่จรนะคะแล้วก็สิ่งต่างๆที่คุณเจออยู่ณตอนนี้อาจารย์มองว่าจักรวาลในเรื่องความสัมพันธ์ถ้าคุณเป็นคนคุยหรือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วจักรวาลอยากให้คุณมาตระหนักเน้นหนักกับความสัมพันธ์ที่คุณมีคนที่มีคู่หลายคนอาจจะอยากอยู่กับครอบครัวอยู่กับคู่ตัวเองอยู่กับแฟนตัวเองภรรยาตัวเองไม่ได้อยากไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆเช่นกันความสัมพันธ์การที่เกิดนิวมูนขึ้นในเรือนที่5แล้วมันสอดคล้องกับดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีมีนในเรื่องความสัมพันธ์เรื่องความรักคุณจะรู้สึกอยากมีความรักรักให้ใครมากขึ้นคนโสดก็อยากจะมีคู่อยากจะมีใครคุณจะตระหนักคิดถึง คุณจะคิดถึงคนที่คุณคิดถึงมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือเป็นเรื่องดีหลายๆคนเนี่ยยังคงเจอภาวะของคำว่า lonely lonely ตัวนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องอยู่โดดเดี่ยวนะแต่จักรวาลอยากให้คุณอยู่กับตัวเองมากกว่าแล้วก็เข้าใจความคิดเข้าใจความรู้สึกของตัวเองมากกว่านะคะเพื่อที่จะเข้าใจตัวเองจริงๆปรับใช้บางทีช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่รอคอยให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะอาจจะเป็นช่วงเวลารอคอยทีนี้ในเรื่องของครอบครัวอันนี้จะเด่นชัดมากนะคะสำหรับดาวศุกร์เข้าเรือน4การอยู่ในครอบครัวและมีความสบายใจยิ่งขึ้นนะคะเกี่ยวกับบ้านหลายๆคนจะมีความเกี่ยวข้องกับบ้านเนื่องจากดาวพฤหัสอยู่ในเรือนที่4ของคุณชาวลัคนาราศีธนูหลายๆคนในเดือนนี้นะในปีนี้ดีกว่านะคะคุณมีเกณฑ์ไปเกี่ยวข้องกับคำว่าอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินมีเกณฑ์ได้มาครอบครองมีเกณฑ์ต่อเติมมีเกณฑ์ขายออกมีเกณฑ์ซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่งผลดีกับคุณมากๆนะแต่สิ่งสำคัญที่สุดดาวอังคารก็จะย้ายเข้าในเรือนครอบครัวเหมือนกันเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเรื่องความสัมพันธ์กับครอบครัวดีใช่ไหมพอดาวอังคารเขาย้ายมาตั้งแต่ประมาณช่วงกลางเดือนช่วงตั้งแต่หลังสงกรานต์เป็นต้นไป15 เมษายนมันจะทำมุมกุมกับดาวเสาร์ส่งผลให้คุณมีพลังงานหรือโทสะอยากระบายให้ระมัดระวังหลายคนเกิดอุบัติเหตุภายในครอบครัวตัวเองเกิดอุบัติเหตุภายในบ้านตัวเองนะคะระวังหลีกเลี่ยงของแหลมคมนะหรืออะไรก็ตามที่ดึงดูดเรื่องของอุบัติเหตุในบ้านนะก็ต้องระมัดระวังกับ2คุณก็ไปใช้โทสะกับคนในบ้านหรือคนในครอบครัวนั่นเองนะอันนี้ยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังเข้าไปนะคะเพราะว่าพลังงานอังคารเปลี่ยนมันเป็นพลังงานที่ดีถ้าคุณมีพลังอยากจะอะไรต่างๆใช่ปะคุณมีโทสะคุณก็หยิบค้อนกับตะปูไปตอกประตูบ้านไปทำอะไรของคุณดีกว่าไปซ่อมแซมบ้านดีกว่านะดีกว่าเอาโทสะมาลงกับคนในบ้านนะอันนี้อาจารย์แนะนำ ทีนี้ในเรื่องของปัญหาสุขภาพดาวยูเรนัสยังคงอยู่ในเรือนที่6ของคุณแล้วทำมุม square กับดาวเสาร์ในเรือนที่3อาจารย์บอกเลยว่าปัญหาสุขภาพของคุณยังคงไม่แน่นอนยังมีการเปลี่ยนแปลงฉับพลันเกิดขึ้นได้เสมอนะคะยังต้องดูแลแล้วก็ระมัดระวังนะในเรือนที่6ยูเรนัสทำมุมกับดาวเสาร์กุมกันอีกปัญหาหนึ่งที่คุณสามารถเกิดขึ้นได้พอหลังจากดาวพุธ ย้ายเข้าในเรือนราศีพฤษภในเรื่องเกี่ยวกับดาวพุธคือดาวแห่งการสื่อสารใช่ป่ะพอย้ายเข้าราศีพฤษภทำมุมเกี่ยวข้องกับดาวยูเรนัส แล้วทำมุม square กับดาวเสาร์มันส่งผลให้อาจจะมีปัญหาด้านการสื่อสารนะการทำงานของคุณการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานของคุณอาจจะไม่ชัดเจนแล้วเกิดปัญหาขึ้นได้นะคะประกอบกับเรื่องของการเจ็บคอกล่องเสียงการที่หูอื้อไม่ได้ยินนะคะเกี่ยวเกิดขึ้นกับคุณได้มากนะคะอันนี้ต้องระมัดระวัง ฟูมูลที่เกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปแล้วพระจันทร์เต็มดวงในเดือนที่ 11 เนี่ยจักรวาลกำลังส่งสัญญาณบางอย่างมาบอกกับชาวลัคนาราศีธนูว่าคุณสามารถทำฝันให้เป็นจริงได้นะหลังจากนี้แต่คุณต้องตั้งใจจริงๆต้องเริ่มต้นจริงๆนะคะ คุณสามารถเป็นที่ยอมรับในสาธารณะได้คำว่าสาธารณะน่ะ5คน10คนขึ้นไปแค่3คนขึ้นไปก็เป็นเรื่องสาธารณะแล้วนะอาจารย์ว่านะคุณสามารถสร้างการเป็นที่ยอมรับหรือสานฝันตัวเองให้เป็นจริงได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของสังคมที่คุณอยู่เนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่าคุณโดนเอาเปรียบคุณได้รับความไม่ยุติธรรมนะอาจจะเป็นในสังคมการงานก็ตามหรืออะไรก็ตามนะคะสิ่งเหล่านี้กำลังจะได้รับความยุติธรรมกลับคืนมาให้คุณแล้วก็ดีมากๆด้วยล่ะ The Hierophant จักรวาลบอกว่าพลังงานดียังอยู่เคียงข้างคุณอยู่ไม่ต้องห่วงสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานบุญธรรมกรรมแต่งที่คุณทำมายังคงอยู่ข้างคุณแต่หลายๆคนนะคะกลับไปเจอในเรื่องราวของถ้าเป็นธนูที่ตื่นรู้คือธนูที่มันยึดติดอัตตาหรือความคิดตัวเองศาสนาฉันดีกว่าฉันเก่งกว่าเพราะธนูบางคนคิดแบบนี้แต่ธนูที่พึ่งศาสนาจริงๆหรือธนูที่เข้าหาด้านศาสนาและปรัชญาจริงๆคุณจะแตกฉานได้ในช่วงเวลานี้เลยอาจารย์บอกนะคุณจะแตกฉานได้เลยเพราะไพ่ The High Priestess ไพ่ใบนี้ตีได้2ความหมายเมื่อเกิดขึ้นกับ The Hierophant บ่งบอกถึงพยายามจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานดีๆต้องการ connect กับคุณทางความฝันน่ะ ต้องการจะบอกคุณว่าสิ่งที่เป็นปัญหาอยู่สิ่งที่คุณคิดอยู่นะเขาต้องการจะมาช่วยแก้ต้องการจะบอกวิธีแก้ต้องการจะบอกวิธีแก้ปัญหาต่างๆสิ่งใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนนี้อาจารย์มองว่ามันเป็นช่วงเวลาของการรอคอยการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นมักจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ฉับพลันกับคุณเสมอโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพอาจารย์บอกแล้วเนาะกระดูกข้อมือข้อแขนข้อขาข้อเท้าหลังกระดูกหลังอะไรต่างๆคุณต้องมีความระมัดระวังพอ The Tower ขึ้นคู่กับ4ดาบด้วยมันก็สอดคล้องกับที่อาจารย์บอกว่ายูเรนัส square กับดาวเสาร์ไม่ต่างเลยเพราะฉะนั้นปัญหาสุขภาพเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคุณปุบปับฉับพลันได้เช่นกันนะคะหลายๆคนเจอภาวะของการที่ โดนหันหลังให้นะคะโดนหันหลังให้หรือจบกับบางสิ่งบางอย่างมานะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็มันเป็นกรรมลิขิตเนาะ เป็นสิ่งที่คุณต้องเจอและอนาคตคุณเตรียมตัวรอเถอะมันจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะทั้งหมดทั้งสิ้นการที่ไพ่พยากรณ์ออกมาพร้อมกับดวงดาวชาวลัคนาราศีธนูธีมหลักของคุณในเดือนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับครอบครัวการให้อภัยการอยู่กับครอบครัวแล้วก็การมุ่งเน้นในเรื่องของสุขภาพดูแลสุขภาพสำคัญมากๆสานฝันปณิธานของตัวเองให้ดีนะคะเรื่องความรักความสัมพันธ์คนที่เป็นโสดไม่เท่าไหร่แต่คนที่มีคนคุยหรือคนที่มีคู่อยู่แล้วคุณยิ่งต้องดูแลความสัมพันธ์ตรงนั้นให้ดีมากๆนะคะเพราะว่าเขาคือ twin flame เขาคือคู่ที่คุณอาจจะต้องถ้า free will หรือเจตจำนงของคุณทำให้ต้องแยกจากกันต้องเลิกกันแล้วอาจารย์ว่าคุณจะเสียใจภายหลังก็ได้นะเพราะฉะนั้นเรื่องราวแบบนี้คุณต้องใส่ใจตระหนักแล้วดูดีๆเอาล่ะโอเค ชาวลัคนาราศีธนูขอบคุณมากนะคะ ก็จบแล้วนะสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะฝากกดติดตามช่องเพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok อาจารย์ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปอาจารย์ได้นะอยากดูดวงส่วนตัวพยากรณ์ส่วนตัวก็ ทักแอดมินนะคะขอคิวว่างอาจารย์ได้เลยนะคะก็ขอบคุณมากลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ